ที่ยังไม่มี
ก็นักร้องแม่ง
เจ้าของไอ้กีตาร์สายเพราะ
ที มือ เออโอสถสภาไอ้มือกีตาร์อีกคนนึงไอ้โน้ตที่แต่งเพลงนั่นคือนักโกนะ
จริงป่ะ
ไอ้มือกลองจนสุด แม่งเป็นโรงงานรับ ก็สุดแล้วอ่ะ ไนกี้
ก็มันถือตั้งเยอะ
แต่มันน่ารักนะ มันไม่มี
เจอที่เสียงอะไรพวกนี้
เออ
เฮ้ย คนเราผิดพลาดกันได้
มันไม่มีความแบบ
อย่าอย่าซ้ำเติม อย่าซ้ำเติม อย่าซ้ำเติมอย่าซ้ำเติม
ฮอนด้าแอคคอร์ด ไปขับรถมานะ คนแบบเออแบบอยู่บ้านแค่นี้ กินข้าว
เออทำไมมันไม่
นี่หรอพี่คือปกติไฮโซอยู่บ้าน
เฮ้ยเขาก็โตแล้ว
ใช่เออ
แอร์เย็น
สอนไม่ดีอ่ะ
เล็ก
เสร็จแล้วละอิน
มี เอ็ม วี
พาราเซตามอล
มีนะ
เดี๋ยวอมล่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับนะเปิด
พี่แหนมเอาไปหมดละ
teaser กอล์ฟมีก่อนอ่ะก็เดี๋ยวมีพอ title รายการมาก็มี เอ็ม วี ก่อนตัว เสร็จแล้วก็กลับมารับแต่พี่แหนมรับว่าแบบเป็นซิงเกิลใหม่ของแกงส้มเดอะสตาร์ที่เป็นเต็มใจทีนี้แบบว่าแกงส้มเนี่ยคนเขียนเนื้อร้องเองด้วย
อืม
เขาเรียกว่าเป็นหนุ่มหล่อที่มากความสามารถ
แกงส้มนี่คือเดอะสตาร์แปดล่าสุด
ใช่ครับ เอ่อได้ที่สองโดมได้ที่หนึ่งแกงส้มได้ที่สองเสร็จแล้วพี่พลก็ส่ง
โยงไป
อ่าเห็นว่าเห็นมีแกงส้มแล้วนึกถึงเพื่อนสนิท
ครับ
หนุ่มโดมเดอะสตาร์ซึ่งเขาก็มีกิจกรรมดีมาแนะนำด้วย
ครับ
กิจกรรมอะไรก็ไปดู
แล้วขั้นมันเดอะสตาร์
ท่านก็เดินรุ่นเดียวกันครับแต่รู้สึกว่าจะได้ที่สาม
อ๋อ
อ๋อหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ใครดังอ่ะแกงส้มนะ
แกงส้ม
อ๋อเหรอ
ท่านก็ใช้ได้นะ
เขาดันแกงส้มอ่ะ ดูจากรูปการละ
เขาดันแกงส้มใช่ไหม
แล้วเธอ
พี่ฟังไว้นะครับ
เฮ้ยเพลงนี้ดังมากเพลงนี้โคตรดังเลย
คิดเอาอะ เอ็ม วี ออกมาแปดเวอร์ชันอ่ะ เออ
อ่าก็ดูวิดีโอไป
บ่ายเย็นด้วย
อ่า